โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คักคักคัก คักขนาดเลยบรรยากาศ โอ้โต บทสิ้นสุดพี่น้องเอ้ย ไปทางหน้าก็เจอทางหน้าอีกหลาย ให้สวนกับเจ้านี่เนาะ อ๋อเถียงตัวนี้คือมางามแท้เดี๋ยวว่าเพิ่นพาไปเบิ่งพี่น้อง สะอ่อนเนาะ อ่อนซ่อนพื้นที่ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเขาเจ้า กว้างขวางขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่ มาเพิ่นพามาเบิ่ง น่าจะเป็นของเผ่าม้งพี่น้องเอ้ย บอกเพิ่นเบิ่งนี่ มักเดยเนาะจะปลูกมักเดย มักเดยกำลังออก บ่มีคนอยู่เว้ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ให้สวนเขาเจ้าแล้วแล้วเด้ อันนี้เป็นตู้เผาโมงเลยนี่ ให้สวนเขาเจ้าแล้วแล้วเขาเจ้าก็เมื่อแหละ ทรงนี้แม่นละของเผ่าม้ง ก็จะปลูกมักเดยแล้วล่ะ ในมักเดยมันเหลือมันอย่างก็จะว่านสะเลยแถวนี้ นี่เลยพี่น้องผักกูดง่องต้นผักกูดง่องที่ว่าบ่าวเพิ่นบ่าวเพิ่นเคยอันถ่ายให้เบิ่งเนาะที่เขาเจ้าอันเอาไปกินนะอันนี้เลยต้นอันนี้เลยผักกูดง่องพี่น้องเอ้ยนี่เลยปลายมันสิเป็นแบบนี้ เป็นงอๆแนวนี้ เด็ดไปแกงเนาะมีหลายพี่น้องเอ้ยโอ้คันจากได้นี่ปิดเด็ดเอานี่หลายมีหลายขนาดเลยผักกูดง่องมันแล้วนี่นี่นี่แน่นมาเลยโอ้บรรยากาศงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ลุ่มก็มีเฮือนหลังหนึ่งอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะฝนไล่เบาเพื่อนละโอ้กำลังเงินอินกับบรรยากาศเพื่อนกันเลยฝนไล่เบาเพื่อนพี่น้องเลยมาแล้วผมเดี๋ยวเพื่อนเอาให้เบิ่งฝนกำลังมาบ่าวเพลินตัดสินใจอยู่สิไปต่อหรือสิกลับดีเนาะจิตใจบ่าวเพลินแล้วแม่นจะไปต่อแต่ว่าประเด็นก็คือฝนพี่น้องเลยเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่เลยถ้าเกิดว่าไปบ่ไหวบ่าวเพลินคงสิได้นอนนี่ได้พักอยู่นี่เนาะเพราะว่าบ่าวเพลินเตรียมข้าวเตรียมแนวกินมาแต่ว่าโอ้ <laughs> บ่าวเพลินบ่มีกับไฟพี่น้องไงบ่าวเพลินบ่ได้เตรียมกับไฟมานำอย่างอื่นบ่าวเพลินเตรียมมาหมดเลยเหลือแต่กับไฟที่บ่าวเพลินบ่ได้เตรียมมาคันหลบฝนนี่น่าสิหลบได้แต่ว่าถ้าสิอยู่นอนนี่บ่าวเพลินน่าสิอยู่บ่ได้เพราะว่าบ่าวเพลินบ่ได้เตรียมกับไฟมาถ้าเกิดว่ามีกับไฟนี่บ่าวเพลินสามารถต้มมาม่าต้มไข่กินกับข้าวได้พี่น้องเอ้ยประเด็นสำคัญเลยโอ้ฝนไล่แล้วบัดนี้โอ้ฝนตกแล้วนะทางภูนั่นแหละแม่นตกแล้วเป็นฝนบ่หรือเป็นหมอกเป็นฝุ่นหมอกบ่าวเพลินก็บ่แน่ใจคือกันไปเดี๋ยวบ่าวเพลินตัดสินใจก่อนพี่น้องเอ้ยสิเอาแนวใดต่อสิไปต่อหรือสิหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าไปต่อมันก็บ่สิ้นสุดมันไปได้ไกลๆไปได้เรื่อยๆมันยังไปได้อีกแต่ประเด็นก็คือฝนนี่นะพี่น้องเอ้ยบ่เพิ่นสิเอาแนวใดดีโอ้ได้ยินเสียงหมาเห่าพี่น้องแสดงว่าหม้องนั้นน่ะมีคนอยู่มีเฮือนอยู่สามหลังมีตูบอยู่สามหลังเนาะแสดงว่ามีคนอยู่แหละหม้องนะ โอเคพี่น้องบ่าวเพลินก็เดินทางมาฮอดจุดนี้ละเดี๋ยวสิไปต่อบ่หรือว่าสิพอส่ำนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนสถานการณ์ ไปต่อก็ไปได้บ่สุดไปไกลไปเรื่อยๆไปออกเมืองเพียงเมืองเพียงออกเมืองปากลายพี่น้องเอ้ยแขวงเวียงจันทน์พู้นแหละคันไปทางนี้นะไปได้เรื่อยๆอ๋อพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วทางหน้าพู้นฝนตกเอาแนวใดดีน้อบ่าวเพลินฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเพลินสิมาเบิ่งเรือนหลังนี้ก่อนพี่น้องให้มีคนอยู่อยู่บ่ได้โอ้น่าสิบ่มีคนอยู่เงียบกริบโอ้ยเขาเจ้าย้ายเมืองมาแล้วพี่น้องเพราะว่าให้สวนเขาเจ้าแล้วแล้วเด้เขาเจ้าก็เลยย้ายเมืองโอ้คันสิมีก็แม่นทางพุ้นได้ยินเสียงน้องแซวๆอยู่เสียงเด็กน้อยมาแล้วบรรยากาศเม็ดฝุ่นเม็ดฝนละอองฝนมาแล้วพี่น้อง